เอาเงียบ
เขานี่เหมือนเขาจะถ่าย
จะถ่ายนี่
ไปให้เขาถ่ายหน่อย
นั่นเนี่ยถ่ายมันไปเรื่อยๆอ่ะ
งานเห็ดโคนเริ่มแล้วนะคะบ่อพลอย แยกบ่อพลอย ใครจะมาเที่ยวมาเลย
เริ่มวันที่8ถึงวันที่17
เท่าไหร่สติ
วันที่ 8ถึงวันที่
8 ถึง 17ใครจะมามาได้เลยนะงานอลังการ
อืม
มาแน่ มาแน่ ไม่รู้ใครมาเราจะได้มาไหม
นี่ไงป้ายนี่ไง
ยกบ้านให้นอนหลังนึงเลยนั่นน่ะ
ป้ายนี่ไง
เออ
สายป้ายป่ะล่ะ
ไหน
นั่นไงป้ายนั่นไง เห็ดโคน
ไม่ทันแล้ว
เขาบอกก็ป้ายนั่นป้ายนั่น
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันรู้ว่าติดไฟนะไปยันนู่นละมั้งหลวงพ่อนินนู่นละมั้ง
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
แล้วก็ดูสิเนี่ยเกาะกลางไปนู่นนะเรื่อยๆนะไฟทั้งนั้นนะเนี่ย
แค่นี้เอง
แค่นี้นะ
เนี่ยสุดแค่นี้แหละ สุดแค่นี้
สุดที่ไหนนู่นน่ะ
คือไปนะก็ไปยันโรงพยาบาลนั่นนะ
เลยหลวงพ่อนินอีกนู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหมอ่ะ เนี่ย
มันก็ไป
ไม่ถึงได้ยังไงเนี่ยหน้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย หลักไฟทั้งนั้นเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนคิดดู
คือพระไป
เห็นไหม ถ้ากลางคืนนะสวยแน่ เนี่ย
ก็สุดแค่นี้แหละ
หลักสุดท้าย